อยู่ในป่าให้ยุงกัดจะข้าวก่อนจ้า อยู่ในป่าผู้เดียวจมอยู่ผู้เดียวนะจ้ายายทองมาเลาะเมืองต้นนั่นยางนายายทองแหม่เพื่อนๆมาเลาะเมืองมาเลาะสมนะจ้ะ นี่ต้นยางนาอยู่ในร่องยางพาราเพื่อนๆตะบานยายทองก็แปลกประหลาดใจจังสิไหมจ้ะนี่ต้นต้นนี่ก็ใบเขียวดีดี ยายทองแปลกใจเวลาเฮาไปซื้อต้นยางนานะเป็นหยังงั้น คนที่ขายต้นยางนานะเพิ่นคือมักเว้าว่า ใส่เสื้อเห็ดเรียบร้อยแล้วเด้อใส่เสื้อเห็ดละโงกแล้วเด้อทั้งเหลืองทั้งขาวเพิ่นว่าดีดีนะจ๊ะเพิ่นว่าดีดีเพิ่นว่าเพิ่นใส่เสื้อเห็ดแล้วแต่ว่ายามมันยายทองเอามาปลูกนะจ๊ะ ยามยายทองเอามาปลูกเพื่อนๆนี่ มันมีแต่เห็ดแบบนี้จ้ะ มันมีแต่เห็ดแบบนี้เพื่อน นี่จ้ะ มีแต่เห็ดแนวนี้จ้ะนี่หลังมันจะเป็นสิเพื่อนนี่หลัง ข้างหลังเห็ดจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ มึงจะท้องเด็ดให้มึง เวลาเฮา เด็ดมันจะมี ยางขาวๆยางขาวๆแบบนี้จ้ะนี่ ยางขาวๆยางสีขาว ดอกสีเย็นเหลืองสีส้มแบบนี้ไหมจ้ะนี่ สิเกิดแต่แบบนี้แหละจ้ะ แต่บ้าน ยางนายายทองก็ซื้อมานะจ๊ะเนาะต้นยางนายายทองก็ซื้อมา ยามเฮาไปซื้อเพิ่นก็ว่าใส่เสื้อเห็ดสองรอบแล้วสามรอบแล้ว ใส่เสื้อเห็ดละโงกเหลืองละโงกขาวเพิ่นมักเว้าแบบนี้มาจ้ะยายทองก็เลยแปลกประหลาดใจ ยามเฮาเอามาปลูกมันคือบ่มีเห็ดละโงกมันคือมีแต่เห็ดแนวนี้จ้ะ เห็ดแนวนี้มึงยายทองสิเอาหลังมันให้มึงอีกเพื่อนๆมึง ขาบ่ใหญ่เด้อจ้ะ ยางสิเป็นสีขาวยามเฮาเด็ดนี่ล่ะให้เพื่อนๆบอกยายทองนะจ้าเห็ดแบบนี้กินได้บ่จ้า